หนึ่งแสนบาทกับอายุ ยี่สิบสอง วันนี้ผมอยากจะมาลองเล่าให้ฟังนะครับว่าประสบการณ์การได้เงินเดือน หนึ่งแสน บาทตอนที่เราเพิ่งจบใหม่ๆเนี่ย มีข้อดีข้อเสีย คุ้มไหม แล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างที่เราเตรียมตัวเพื่อที่ได้งานนี้ ก่อนอื่นนะครับก็ คิดว่าการทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ว่า เรารู้สึกยังไงกับการได้ทำงานในประสบการณ์แบบนั้น การเตรียมตัวแล้วก็ สิ่งที่เราได้มาจากการที่ทำงานแบบ เงินเดือน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนหลังจากที่เราเพิ่งจบจากมหาลัยนะครับ ไม่ได้เป็นการต้องการที่จะโอ้อวดว่าได้เงินเดือนเยอะหรือว่าน้อยกว่าใครทั้งสิ้นนะครับ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันว่าอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ล้วนๆครับ ตัวผมเองเนี่ยมี background จากการเรียนที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะบัญชีนะครับ ซึ่งตอนที่จบมาเนี่ยก็ได้เริ่มต้นทำงานเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจหรือ Management Consultant ที่ หนึ่งใน firm ใหญ่ๆ ที่เรียกว่า เอ็ม บี บี นะครับ ในนั้นก็จะมี McKinsey Bain บี ซี จี ซึ่ง สาม firm เนี้ย เงินเดือนที่ให้เด็กจบใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ นอกจาก สาม firm เนี้ยผมเข้าใจว่าจะมีประมาณ สาม สองสาม firm ที่อาจจะให้เงินเดือนใกล้เคียงกับ หนึ่งแสน บาท อย่างเช่น Roland Berger หรือว่า เอ ที Kearney นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน ครับ ครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าการที่เราได้เริ่มเงินเดือนที่ หนึ่งแสน บาทเนี่ย จริงๆเรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย สำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่า trade off ค่อนข้างคุ้มสำหรับผมนะครับ ในส่วนของข้อดีเนี่ยผมมองว่า ข้อดีหลักๆเนี่ยมันมี หนึ่งในส่วนของการเรียนรู้ว่าวิธีการที่เราจะทำการวิเคราะห์หรือการให้เหตุผลในธุรกิจแบบเนี้ย เราเราจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งการที่เป็นเด็กเด็กจบใหม่แล้วมีพื้นฐานเราเนี่ยการที่เราจะไปต่อยอดหรือการที่เราจะเข้าไปในตำแหน่งที่เป็นผู้บริหารเนี่ย มันมีประโยชน์มากๆหรือจะการใช้ต่อในเรียน เอ็ม บี เอ ก็ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือเรื่องของ culture ที่มันปลูกฝังให้ตัวเราเป็นคนที่อยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะการที่เราเข้าไปอยู่กับคนเก่งเยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ แล้วก็ ทุกวันที่เข้าไปแก้ปัญหาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้เรารู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> การปลูกฝังให้ตัวเองเนี่ยขวนขวายอยู่ตลอดเนี่ยทำให้ ไม่ว่าจะไปทำเรื่องไหนก็ตามในชีวิตเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เรารู้สึก passionate กับกับกับสิ่งที่เราทำนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยผมคิดว่า เป็นเรื่องของ ตัว Career equity ในการที่เราเริ่มทำงานที่ มี base ที่สูงหรือว่ามีมีชื่อชื่ออยู่ประมาณหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสามารถทำให้ เป็นเป็น gateway job ไปในหลาย ๆ สายได้ครับ ในส่วนของ ข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในการคิดออกมาถ้าเป็น งานที่ที่เราทำ ต่อชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงกว่างานทั่วไป หรือว่างานอื่น ๆ ที่อาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่าขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าผมคิดคร่าว ๆ นะครับ ถ้าเราทำงานอยู่ที่ หนึ่งเงินเดือน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หลังภาษีก็จะเหลือประมาณ แปดหมื่น บาทใช่ไหมครับ ทำงานประมาณ ยี่สิบ วันต่อเดือน เพราะฉะนั้นต่อวันเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท แล้วก็ต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท คิดซะว่าวันหนึ่งทำงาน สิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่ เก้า โมงถึง สาม ทุ่มโดยเฉลี่ยนะครับ โดยชั่วโมงที่มากกว่าประมาณ สี่ ชั่วโมงเนี่ยจริง ๆ แล้วเงินเดือนที่ เงินเดือนที่พอใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นเงินงานงานอื่น ๆ ที่เป็น management trainee แต่ว่าเวลา ต่อวันที่เราใช้เนี่ยประมาณ แปด ชั่วโมงเนี่ย เงินรายได้ต่อชั่วโมงก็ก็จะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นงานที่ได้รายได้ประมาณ ตั้งแต่ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ผมคิดว่าถ้าคิดออกมาเป็นต่อชั่วโมงจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของดาบสองคมจากการที่เราเป็นคนที่อยากเรียนรู้อยู่ตลอด เอ่อตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันก็มีบางเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ ใช้ชีวิตวัยรุ่นของเราให้คุ้ม เพราะว่าเราเป็นเด็กจบใหม่เราอายุ ยี่สิบสอง ถึงอายุ ยี่สิบ ห้า เนี่ยมันเป็นเวลาที่ร่างกายของเราแข็งแรงที่สุด แล้วก็สามารถทำกิจกรรมที่ใช้ ร่างกายได้เยอะที่สุด เราควรจะออกไป ท่องโลกกว้างไหม เราควรไป backpack ไหม หรือว่าเรา ควรจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเยอะกว่านี้ไหม ก็เป็นคำถามที่ผม ค่อนข้าง ขึ้นมาบ่อยนะครับ ในในช่วงเวลาที่ที่ท้อในการอยู่ที่ firm นะครับ โดยหลักๆเนี่ยผมคิดว่าข้อเสียนี่อยู่เป็นสองการ ซึ่ง all in all แล้วผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ถ้า สำหรับวิธีการเตรียมตัวนะครับ ผมคิดว่า มีทั้งหมดประมาณ สาม element ใหญ่ ๆ ที่ ทุกคนอาจจะต้อง ผ่าน ก่อนที่จะเข้าไปใน firm เหล่านี้นะครับ อันแรกคือการเตรียมตัวสำหรับ resume อันที่สองเนี่ยก็คือการเตรียมตัวสำหรับ assessment test หรือว่าจะเป็นข้อสอบที่แต่ละ firm เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ผมคิดว่าเขาจะทดสอบในเรื่องของการให้เหตุผล ทั้งด้าน quantitative หรือมีตัวเลข และทั้งการด้านให้การให้เหตุผลแบบไม่ใช้ตัวเลขหรือ qualitative นะครับ ส่วนที่สามเนี่ย สำหรับผมเองเนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องเตรียมตัวนานที่สุด แล้วก็ใช้พลังงานเยอะที่สุด หรือว่าการสัมภาษณ์แบบ case interview ซึ่งในส่วนที่สามเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น สามจุดหนึ่ง คือการ ทำ fit interview แล้วก็ สามจุดสอง นี่คือการทำ case interview สำหรับ fit interview เนี่ยเขาก็อยากจะเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหน มี background อะไรมา แล้วมี tactic ในการ influence หรือว่ามี tactic ในการ communicate ideas ของเราให้กับเพื่อนร่วมงาน ให้กับเจ้านายหรือให้กับลูกค้ายังไงบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยผมคิดว่าเขามองหาการที่เราสามารถดึงดูดหรือโน้มน้าวผู้คนเหล่านั้นยังไงนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยส่วนที่เป็นการทำ case interview เนี่ยจะเหมือนการแก้ puzzle แบบพูดไปด้วย มันจะเป็น สามสิบ นาทีที่คนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยจะให้prompt ออกมาว่าปัญหาของบริษัทที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยคือแบบนี้นะ มีอย่างเช่นมีกำไรน้อยลงนะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงบ้าง แล้วเราก็ต้องเออเตรียมคำถามที่จะ clarify หรือว่าเตรียมวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็คุยไปกับ interviewer ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคิดว่าในการเตรียมตัว สาม อย่างเนี่ยมีdetail มากกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปออกมาอธิบายว่าในแต่ละอย่างเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วนอกจากงาน management consultant เนี่ยหลายๆ คนก็ถามว่ามีงานอื่นไหมที่ให้เงินเดือนตั้งต้นที่ใกล้เคียง หนึ่งแสน บาทนะครับ จริง ๆ แล้วผมมองว่าในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีโอกาสหลาย ๆ job นะครับที่เริ่มต้นด้วยเงินเดือนใกล้เคียง หนึ่งแสน บาทนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ tech companies นะครับ อย่างเช่น Shopee อย่างเช่น Garena เนี่ยกก็จะมีการเปิด management trainee ที่ขั้นต่ำเนี่ยก็จะให้เงินเดือนเท่ากับ management consultant แล้วสิ่งที่เราทำก็จะคล้ายๆกับ management consulting เหมือนกันครับ วิธีการเข้าก็จะคล้ายๆกันครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ management trainee สำหรับ non tech firm non consulting firm อย่างเช่น Citibank หรือว่า Unilever หรือว่า พี แอนด์ จี เนี่ยผมคิดว่าขั้นต่ำที่ที่เงินที่เริ่มจากที่เหล่านี้ครับก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึงถึง เจ็ดหมื่น บาทครับอย่างที่สามเนี่ยก็คือเป็นทางสาย STEM นะครับ อันนี้เราพูดถึงสายที่ไม่ใช่หมอหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่วิศวะที่เป็นปิโตรเลียมเคมีต่างๆนะครับ อันนี้พูดถึงทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ business นะครับ STEM เนี่ยผมคิดว่ามันมีหลาย ๆ แบงค์ที่เริ่มมองหา data scientist หรือว่า data engineering หรือ software developer ซึ่งตอนนี้อาจจะมีมี position ที่เปิดน้อยลงแล้ว แต่ว่าเข้าใจว่าหลาย ๆ แบงค์ในไทยเนี่ยก็มี opportunity ที่เริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดหมื่นถึง หนึ่งแสน บาทให้กับเด็กจบใหม่เหมือนกัน ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะมีการ offer ทุนให้ไปเรียน เอ็ม บี เอ หรือว่า Master ต่อด้วยเช่นกันครับ ซึ่ง ถ้ามีใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ แล้วเดี๋ยวผมจะลองหาคำตอบมาให้